สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 นะครับ หรือ Motor Expo
To uncover and experience a greater diversity.
2023 นะครับซึ่งจัดขึ้นที่เมืองทองธานีนะครับ
ยังมีการเปลี่ยนสถานที่จัดงานหลายครั้งเพื่อให้สามารถรองรับ
ก็สำหรับงานปีนี้นะครับก็มีรถรุ่นใหม่ๆมาเปิดตัวเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปดั้งเดิมของเรานะครับ รวมถึงรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นรถไฟฟ้า
ส่วนเทคโนโลยีบังคับ
100% นะครับ
ควบคุมที่มี
ซึ่งงานครั้งนี้นะครับถือเป็นการครบรอบ 40 ปีของการจัดงานนะครับ
จะต้องรองรับ การเดิน
ภายใต้แนวคิดยานยนต์ความหมายที่มากกว่า Mobility Imagination and Beyond
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ Lining up
โดยมีค่ายรถยนต์ร่วมงานนี้กว่า 40 แบรนด์นะครับ โดยงานจะมีถึงวันที่
in hundreds in terms of numbers, taking this unforgettable moment,
11 ธันวาคมศกนี้ ครับและในวันนี้นะครับทางทีมงาน Auto Thailand นะครับก็จะ
the celebration of the 40th.
พาไปชม รถเด่นในงานนี้กันครับ โดยเริ่มต้นกันที่ค่าย Mercedes Benz นะครับสำหรับค่าย Mercedes Benz ปีนี้นะครับจะมีการเปิดรถใหม่นะครับนำมาจัดแคมเปญข้อเสนอพิเศษกัน 4 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ GLE 300D นะครับ EQE 350 นะครับ GLC 220D นะครับ รวมถึงรถยนต์ซีดานยอดฮิตนะครับ C 220D นะครับ โดยรถแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลนะครับ รวมถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็มีมาให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ นอกจากความหรูหรา ความสุขสบาย ออปชันต่างๆ ที่เพียบพร้อมแล้วนะครับ ยังมีข้อเสนอพิเศษนะครับ มาให้เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันได้ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับ อีกซีกหนึ่งของโซนจัดแสดงนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงรถ High Performance นะครับ ก็คือ Mercedes AMG นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่หลายคนใฝ่ฝันกันเลยนะครับ ด้วยสมรรถนะและการขับขี่ที่เรียกว่าเน้นความสปอร์ตดุดันนะครับ มากันที่ค่าย Porsche นะครับ Porsche ประเทศไทยโดย AAS Auto Service Group นะครับ ก็ได้ทำการเปิดตัวเผยโฉมรถรุ่นใหม่นะครับ ก็คือเจ้า New Cayenne นะครับ ที่เป็นแบบไฮบริดนะครับ โดยมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ก็คือเจ้า Cayenne E Hybrid นะครับ แล้วก็เจ้า Cayenne E Hybrid Coupe นะครับ ที่ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษโดยการปรับเปลี่ยนโฉมด้านนอกนะครับ รวมถึงรูปทรงที่มีความเป็นเฉพาะตัวของแต่ละรุ่นนะครับ เรียกว่าสามารถเลือกใช้งานกันได้ตามความชอบกันเลยครับ นอกจากนี้ภายในบูธนะครับ ก็ยังมีรุ่นอื่นๆให้เลือกอีกหลายรุ่นกันเลยทีเดียวครับ มากันที่อีกแบรนด์หนึ่งของค่าย AS นะครับ ก็คือ Bentley นะครับ มีการเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ Flying Spur Hybrid นะครับ ที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ มีการตกแต่งเน้นความหรูหรานะครับ เรียกว่าคัดสรรวัสดุอย่างดีในการนำมาทำรถรุ่นนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เน้นความหรูหราด้วยการตกแต่งในโทน 3 เฉดนะครับ สไตล์ของ Bentley นะครับ ที่มีความกว้างขวางพร้อมออปชั่นอำนวยความสะดวกต่างๆ แบบครบครันเลยทีเดียว สามารถมาสัมผัสความหรูหราของรถยนต์ Bentley ได้ที่บูธ Bentley นะครับ มากันที่ค่ายรถแบรนด์จีนนะครับผู้นำรถไฟฟ้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็คือ Great Wall Motor นะครับที่ปีนี้นะครับเปิดตัว Ora 07 นะครับพร้อมเปิดราคานะครับมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับในรุ่น Long Range นะครับและในรุ่น Performance นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์ 2 ตัวหน้าหลังนะครับจะอยู่ที่ราคา 1,499,000 บาทนะครับนอกจากนี้นะครับทาง Great Wall นะครับยังมีรถรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Haval H6 นะครับ PHEV ก็คือรถไฮบริดที่ชาร์จได้นะครับก็สามารถใช้งานกันได้แบบสะดวกสบายกันเลยทีเดียวรวมถึงเป็นรถไฮบริดล้วนๆก็จะเป็น Haval H6 HEV นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรถ SUV ในตระกูลแท้งนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้ง500แท้ง300นะครับ และพิเศษสุดในงานนี้นะครับก็จะมีเจ้าแท้ง300นะครับที่ตกแต่งพิเศษนะครับมาจอดโชว์กัน เรียกว่ามีความสวยงามและก็ดุดันเฉพาะตัวกันเลยทีเดียว มากันถึงค่ายยักษ์ใหญ่ Toyota นะครับปีนี้นะครับได้จัดเจ้า Hilux Champ นะครับที่เป็นรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับโดยรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่เน้นการตกแต่งในการใช้งานนะครับประกอบอาชีพต่างๆนะครับโดยกระบะด้านหลังนะครับเป็นกระบะแบบเรียบนะครับเปิดได้3ด้านเลยนะครับหรือจะเป็นปรับปรุงหรือตกแต่งเป็นรถบ้านนะครับหรือเป็นรถขายของต่างๆนานาเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับเรียกว่าเข้ากับยุคเข้าสมัยในสมัยนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Hilux Champ นะครับ หรือแม้กระทั่งจะตกแต่งเน้นความสวยงามนะครับเจ้า Hilux Champ ก็สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้นะครับก็เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกชมกันครับโดยราคาเริ่มต้นของเขาก็เป็นมิตรด้วยนะครับราคาสามารถจับต้องได้นะครับสามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธ Toyota นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีรถยนต์ Toyota รุ่นอื่นๆมาจัดโชว์กันเต็มพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross นะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับ รวมถึงรถกระบะยอดนิยมนะครับ Hilux Revo นะครับก็มีมาให้เลือกใช้เลือกดูกันนะครับแล้วก็สามารถมารับข้อเสนอพิเศษนะครับแคมเปญพิเศษภายในงานนี้ได้ที่บูธ Toyota ครับ มากันที่ค่าย Lexus นะครับในปีนี้นะครับค่าย Lexus ก็ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับก็คือเจ้า Lexus RX 500h F Sport Performance นะครับรวมถึงเจ้า RX 350h นะครับที่เป็นรถใหม่นะครับจากค่าย Lexus นะครับที่มาพร้อมความหรูหรานะครับสะดวกสบายนะครับ วัสดุภายในอยู่ในขั้นระดับพรีเมียมเลยนะครับเรียกว่าสวยงามประณีตนะครับสำหรับเจ้า Lexus นะครับด้วยขุมพลังไฮบริดที่ทรงพลังนะครับที่มาพร้อมความประหยัดนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์ Lexus รุ่นอื่นๆนะครับได้ที่บูธ Lexus นะครับ มากันที่ค่าย Audi นะครับในปีนี้นะครับจัดรถมาแสดงแบบเต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะครับและเด็ดๆก็คือข้อเสนอพิเศษจากค่าย Audi นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวน์0บาทนะครับพร้อมดอกเบี้ย 0% นะครับหรือเลือกผ่อนดอกเบี้ย 0% นาน 6 ปีนะครับหรือฟรีประกันภัยชั้น 1 5 ปีนะครับ เรียกว่าเป็นข้อเสนอสุดพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Audi รุ่นไหนก็ตามนะครับสามารถเริ่มต้นผ่อนเพียง 36,000 บาทต่อเดือนนะครับไม่มีดอกเบี้ยนะครับ โดยทาง Audi ประเทศไทยนะครับก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับด้วยคุณภาพรถยนต์นำเข้าทุกคันนะครับจากประเทศเยอรมนีนะครับด้วยโปรแกรม Audi Protection นะครับ รับประกันรถใหม่ 5 ปีนะครับหรือระยะทาง 150,000 กิโลเมตรนะครับแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้านะครับพวกตระกูล e-tron นะครับหรือ Plug-in Hybrid นะครับทุกรุ่นนะครับก็รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรครับ สนใจรถยนต์จากค่าย Audi นะครับสามารถมาเลือกรับโปรโมชั่นนะครับรวมถึงสัมผัสตัวรถคันจริงนะครับได้ที่บูธ Audi นะครับ สำหรับค่าย Honda ในปีนี้นะครับก็จะแสดงรถยนต์ในกลุ่ม eHEV นะครับก็คือรถไฮบริดนะครับของค่าย Honda นะครับโดยไฮไลท์อยู่ที่ Accord eHEV นะครับเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับเรียกว่ามาพร้อมความหรูหรานะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้า Accord Hybrid นะครับรวมถึงเจ้า CRV eHEV นะครับที่ถือว่าเป็น CRV รุ่นที่มีการประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีเลยทีเดียวนะครับและยังได้รับรางวัล Car of the Year จากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์นะครับ พิเศษสำหรับงานนี้นะครับพบกับแคมเปญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 0% นะครับหรือดาว 0% นะครับหรือ Honda ช่วยผ่อน 12 เดือนนะครับพร้อมรับ Honda Exclusive Care นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธ Honda ครับ มากันที่ค่าย Changan นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับมาในครั้งนี้นะครับได้เปิดตัวรถ 2 รุ่นนะครับก็คือเจ้า Deepal S07 ในแบบ SUV นะครับและอีกรุ่นก็คือเจ้า Deepal L07 นะครับที่เป็นรถสไตล์ Fastback นะครับ โดยทั้งคู่นะครับมาพร้อมพื้นฐานมอเตอร์ไฟฟ้า 258 แรงม้านะครับกับแบตเตอรี่ 66.8 กิโลวัตต์เท่ากันนะครับ ในรุ่น Deepal L07 นะครับสามารถทำระยะทางได้ถึง 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับส่วนในรุ่น S07 นะครับสามารถทำระยะทางสูงสุดได้ที่ 485 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ โดย Deepal L07 นะครับเปิดราคามาที่ 1,629,000 บาทนะครับ ส่วนในรุ่น S07 นะครับ เปิดราคามาที่ 1,399,000 บาทครับ นอกจากนี้นะครับทางค่ายฉางอันนะครับยังได้มอบสิทธิพิเศษมากมายนะครับ รวมมูลค่ากว่า 250,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนะครับ ฟรี home charger นะครับพร้อมบริการติดตั้งนะครับ ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่นะครับพร้อมอุปกรณ์ V2L นะครับ ฟรีค่าจดทะเบียนนะครับ รวมถึงการรับประกันตัวรถ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน 8 ปี หรือ 240,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการนำรถยนต์ต้นแบบมาโชว์กันอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้าเวียนะครับ ที่เป็นรถที่สุดล้ำของค่าย มาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดครับ มากันที่ค่าย BYD นะครับ ผู้นำรถไฟฟ้าจากแบรนด์จีนนะครับ เรียกว่าปีนี้นะครับก็จัดแสดงเต็มพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเจ้า BYD Atto 3 นะครับ BYD Dolphin นะครับ BYD Sin นะครับ มาจัดแสดงนะครับ รวมถึงจัดโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ให้ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับ และพร้อมรับข้อเสนอพิเศษภายในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cashback นะครับ ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนะครับ Smart Home Charge นะครับ รวมถึงการรับประกันจาก Lever Care ครับ นอกจากนี้นะครับทางค่าย BYD นะครับยังได้จัดแสดงเจ้ารถ SUV High End สุดหรูนะครับ อย่างยันวาง U8 นะครับที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ด้วยการกลับรถในที่แคบนะครับ สามารถหมุนกลับรถได้ด้วยตัวเองนะครับ จากเทคโนโลยี E4 นะครับแพลตฟอร์มมอเตอร์ไฟฟ้าอิสระ 4 ล้อนะครับ จึงทำให้รถคันนี้นะครับสามารถกลับรถได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยขุมพลังของเขานะครับจะมีพละกำลังสูงสุดถึง 1,180 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงถึง 1,280 นิวตันเมตรนะครับ สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.6 วินาทีนะครับ และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งครับคือเจ้า Denza N7 นะครับที่เป็นรถระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์คู่นะครับที่ทาง BYD ได้นำมาจัดแสดงโชว์กันครับ มากันที่ค่าย Mazda นะครับ ปีนี้นะครับทำเซอร์ไพรส์ด้วยการนำเจ้า Mazda 6 20 ปี Anniversary Edition นะครับที่ฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับ โดยเปิดรับจองสิทธิ์เพียง 100 คันในประเทศไทยเท่านั้นครับ สำหรับเจ้า Mazda 6 คันนี้นะครับถือเป็นรถยนต์นั่งสุดหรูของทาง Mazda นะครับที่ได้รับการออกแบบและปรับปรุงพัฒนานะครับเพื่อเน้นการขับขี่และนั่งโดยสารที่สะดวกสบายนะครับโดยมีอุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ มาแบบจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมที่มีความสวยงามนะครับล้ออลอยขนาด 19 นิ้วนะครับไฟหน้าแบบ LED รวมถึงหลังคาซันรูฟไฟฟ้านะครับโดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 2.5 ลิตร Generation ใหม่นะครับ ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Cylinder Deactivation โดยระบบนี้สามารถคำนวณและลดการทำงานของกระบอกสูบ ตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงความเร็วจาก 4 สูบ ให้เหลือเพียง 2 สูบ ส่งผลให้มีอัตราความสิ้นเปลืองที่ต่ำโดยทาง Mazda นะเคลมไว้ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 192 แรงม้านะครับกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับโดยห้องโดยสารของเจ้า Mazda 6 นะครับได้รับการออกแบบให้มีความกว้างขวางนะครับพร้อมด้วยวัสดุระดับพรีเมียมนะครับพร้อมกับออปชั่นต่างๆอีกมากมายนะครับ โดยเปิดราคามาที่ 2,400,000 บาทครับ นอกจากนี้นะครับภายในบูธ Mazda นะครับยังได้จัดแสดง Mazda 2 รุ่นอื่นๆนะครับรวมถึง Mazda 3 Mazda CX-3 CX-30 นะครับพร้อมรับข้อเสนอพิเศษภายในงานมากมายเลยครับ มากันที่ค่าย Ford นะครับในปีนี้นะครับ Ford ได้มีการจัดแสดง Ford Everest นะครับ Ford Raptor นะครับ Ford Mustang นะครับที่นำมาจัดโชว์แสดงกันแบบเรียกว่าเต็มพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับรับข้อเสนอพิเศษมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% ผ่อนนาน 48 เดือนนะครับหรือดาว 25% นะครับหรือผ่อนดอกเบี้ยต่ำนาน 48 เดือนสามารถมาเยี่ยมชมและสัมผัสรถคันจริงได้ภายในงานเลยครับ สำหรับค่าย Suzuki ในปีนี้นะครับได้นำเจ้า Suzuki Swift GL Next นะครับที่เป็นรถที่ได้รับการตกแต่งพิเศษมาโชว์กันนะครับเรียกว่าตกแต่งมาพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงรถใช้งานนะครับ Suzuki Carry นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับในการดำรงชีวิตแล้วก็ในการประกอบอาชีพต่างๆได้อย่างครบครันกันเลยทีเดียวครับ โดยในปีนี้นะครับเจ้า Suzuki Carry นะครับได้ถูกตกแต่งมาในแนวการเป็นรถบ้านนะครับที่สามารถมีฟังก์ชันการใช้งานได้เรียกว่าเป็นบ้านเคลื่อนที่กันเลยทีเดียวครับ โดยทางค่าย Suzuki นะครับได้จัดแคมเปญพิเศษนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับ ดีลโดนใจโบนัสใหญ่ 3 ต่อนะครับส่งท้ายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Suzuki ช่วยผ่อนเดือนละ 1,500 บาทนาน 2 ปีนะครับหรือเลือกรับอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า 50,000 บาทนะครับหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับ รวมถึงยังมีสิทธิพิเศษสำหรับข้าราชการรัฐวิสาหกิจและบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วยครับ มากันที่ค่าย MG นะครับในปีนี้นะครับทางค่าย MG นะครับได้มีการเปิดตัวนะครับ รถสปอร์ตนะครับ MG Cyberster นะครับรถ Roadster พลังงานไฟฟ้าแบบเปิดประทุน 2 ที่นั่งนะครับพร้อมด้วยรถ IM LS6 นะครับ SUV Coupe นะครับเป็นรถพลังงานไฟฟ้าอีกคันนะครับที่นำมาโชว์กันในงานนี้ครับ สำหรับเจ้า MG Cyberster นะครับเป็นรถสปอร์ต roadster พลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นแรกนะครับของทาง MG นะครับที่ให้สมรรถนะและรูปทรงที่สวยงามนะครับด้วยการเป็นรถแบบ 2 ที่นั่งนะครับประตูแบบเปิดปีกนกนะครับภายในห้องโดยสารนะครับมีความหรูหราแล้วก็สปอร์ตนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุแบบพรีเมียมนะครับโดยเน้นโทนสีแดงนะครับโดยรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบมอเตอร์คู่ 544 แรงม้านะครับ กับแรงบิดสูงสุด 725 นิวตันเมตรนะครับ โดยสามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 3.2 วินาทีนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 77 กิโลวัตต์อาวนะครับ โดยสามารถจับจองเป็นเจ้าของเจ้า MG Cyberster ได้ทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ โดยมีเงื่อนไขพิเศษก็คือจอง 10,000 บาท สามารถรับส่วนลดได้ 50,000 บาทครับ มากันที่รถอีกรุ่นนะครับที่นำมาโชว์กันนะครับก็คือเจ้า IMLS6 นะครับรถ SUV Coupe ไฟฟ้านะครับอีกแบรนด์หนึ่งภายใต้แบรนด์ MG นะครับโดยเป็นรถที่ออกแบบให้มีความโค้งมนนะครับโดยตัวรถนะครับมีมิติตัวถังอยู่ที่ 4.9 เมตรนะครับฐานล้ออยู่ที่ 2.95 เมตรนะครับโดยมีมอเตอร์คู่ 579 กิโลวัตต์นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 800 นิวตันเมตรนะครับสามารถวิ่ง 0 ถึง 100 ได้ภายในเวลาเพียง 3.48 วินาทีครับ และพิเศษสำหรับในงานนี้นะครับทางค่าย MG นะครับได้จัดข้อเสนอพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกดาวเริ่มต้นเพียง 8% นะครับหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.88% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และพรบคุ้มครอง 1 ปีนะครับนอกจากนี้นะครับทาง MG ยังมอบความมั่นใจนะครับในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับรับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีนะครับหรือ 180,000 กิโลนะครับส่วนในกลุ่มรถพลังงานทางเลือกหรือรถสันดาปภายในนะครับขยายการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลครับและที่พลาดไม่ได้ครับกับเงื่อนไขพิเศษนะครับส่วนลดเงินสดนะครับที่สามารถสอบถามได้ที่บูธ MG เลยครับและความพิเศษในปีนี้นะครับทางค่าย MG นะครับได้รับรางวัลรถยนต์ไฟฟ้ายอดเยี่ยมจากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์นะครับนั่นก็คือเจ้า MG4 Electric คันนี้ครับมาต่อกันที่ค่าย Mitsubishi นะครับในปีนี้นะครับได้จัดแสดงรถ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือตัวท็อปสุดของเขานะก็คือ Triton Athlete นะครับรวมถึงเจ้า Triton Double Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับโดยเฉพาะในปีนี้นะครับยังมีการนำรถ Triton นะครับมาแต่งนะครับให้เราได้ชมกันครับว่าถ้า Triton แต่งซิ่งนะครับรูปแบบจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ไปชมกันได้นะครับที่บูธของ Mitsubishi นะครับเรียกว่าจะแรงใช้งานทั่วไปหรือแม้กระทั่งแต่งสวยนะครับ Triton ก็สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายแนวกันเลยทีเดียวนะครับโดยในงานนี้นะครับทางค่าย Mitsubishi นะครับได้จัดแคมเปญพิเศษนะครับเรียกว่าสุดๆไปเลยนะครับก็คือดอกเบี้ย 0% นะครับรวมถึงข้อเสนอพิเศษกว่า 120,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้า Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross ครับ ค่ายฮุนไดนะครับปีนี้จัดใหญ่เลยทีเดียวนะครับจัดรถมาแสดงกันแบบเต็มพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น concept car รถแข่งมาเริ่มกันที่คันนี้นะครับเป็น Hyundai N นะครับเป็นรถที่ได้ DNA จากสนามแข่งนะครับที่ได้ไปลงทดสอบในสนามนูร์เบิร์กริงประเทศเยอรมนีนะครับ มากันที่ไฮไลท์อีกคันนะครับก็คือเจ้า Ioniq 5 นะครับที่เป็นรถไฟฟ้า EV 100% นะครับมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 2 ล้อจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับติดตั้งกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับที่สามารถชาร์จเร็ว 350 กิโลวัตต์นะครับโดยสามารถชาร์จ 10-80% ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 17 นาทีเท่านั้น โดยมี 2 รุ่นนะครับในรุ่นแบตเตอรี่ 58 กิโลวัตต์จะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ0-100 ภายใน 8.5 วินาทีนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นแบตเตอรี่ 72.6 กิโลวัตต์นะครับกำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 217 แรงม้านะครับ0-100 จะอยู่แค่เพียง 7.4 วินาทีครับ มากันที่เจ้า Elantra N นะครับที่ได้ DNA จากสนามแข่งนะครับได้รับการออกแบบที่มีรูปโฉมแปลกใหม่สำหรับค่ายฮุนไดนะครับโดยภายในก็มีความสวยงามนะครับดูสปอร์ตนะครับหรูหราด้วยหลังคาซันรูฟนะครับพร้อมกระจกกันความร้อน โดยมาพร้อมกับโหมดขับขี่ช่วงล่างระบบไฟฟ้ารวมถึงท่อไอเสียแบบปรับได้ขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับขนาด 2.0 ลิตร 280 แรงม้านะครับกับแรงบิด 392 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ N8 Speed Dual Clutch DCT เปิดราคาที่ 2,999,000 บาท สนใจรถยนต์ Hyundai นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่บูธ Hyundai ภายในงานเลยครับ มากันที่ค่ายนิสสันนะครับในปีนี้ก็จัดแสดงนิสสันเทอร่านะครับนิสสันคิก e-Power นะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งเพิ่มความสปอร์ตสวยงามนะครับโดยเฉพาะนะครับ รวมถึงเจ้านิสสันอเมร่าซีดานและก็กระบะนาวาร่านะครับที่เป็นกระบะยอดนิยมของค่ายนิสสันนะครับโดยในปีนี้ก็จัดแคมเปญนะครับ Say Yes นะครับก็คือดอกเบี้ย 0% นะครับผ่อน 96 เดือน พร้อมลุ้นรับส่วนลด 100,000 บาทนะครับพร้อมกับนำเจ้ารถสปอร์ตในฝันของหลายคนนะครับก็คือเจ้า GTR นะครับสุดยอดรถสปอร์ตจากค่ายนิสสันนะครับมาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดครับ สำหรับค่าย Neta ในปีนี้นะครับก็จัดแสดงรถคอนเซปต์นะครับก็คือเจ้า GT Speedster นะครับแล้วก็เจ้า Neta GT นะครับรวมถึงเจ้า Neta X นะครับที่หลายๆคนรอคอยก็จะมาแล้วนะครับที่เป็นรถ crossover SUV พลังงานไฟฟ้า 100% อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจโดยในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับก็มีข้อเสนอพิเศษสำหรับเจ้า Neta V นะครับก็คือส่วนลด 50,000 บาทนะครับฟรีเครื่องชาร์จนะครับฟรีประกันภัยนะครับฟรีรับประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่ 8 ปีนะครับรวมถึงฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่ 1 ปีครับ มากันที่ค่าย Lotus บ้างนะครับได้นำเจ้า Electra นะครับทั้ง Electra R และ Electra S นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าสปอร์ตนะครับมาโชว์กันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความโดดเด่นจากมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับใน Electra S นะครับ 603 แรงม้านะครับ ส่วนใน Electra R นะครับให้กำลังสูงสุดถึง 905 แรงม้ากันเลยทีเดียว โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.89 ล้านบาท ไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งครับก็คือเจ้า Lotus Emira นะครับที่เป็นขุมพลังเครื่องยนต์สันดาปรุ่นสุดท้ายนะครับด้วยเครื่องยนต์ V6 3.5 ลิตร Supercharge นะครับ 400 แรงม้า ก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธครับ กันที่ค่าย Isuzu นะครับก็มีการจัดแสดงเจ้า Isuzu V-Cross 4x4 นะครับรุ่นใหม่นะครับที่เขาภูมิใจเสนอพร้อมการตกแต่ง ที่จะไปลุยได้ทุกเส้นทางนะครับ รวมถึงเจ้ารถรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Highlander นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง Isuzu Mu X ครับ สนใจสามารถมารับข้อเสนอพิเศษนะครับได้ในบูธ Isuzu มากันที่ค่าย Subaru นะครับก็ปีนี้ก็มีการนำเจ้า Forester และ XV EyeSight นะครับมาจัดแคมเปญนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดดอกเบี้ย 0% ผ่อนนานและอื่นๆนะครับสามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธครับ มากันที่ค่ายสุดท้ายนะครับก็คือ Volvo นะครับปีนี้นะครับเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับ EX30 นะครับรถไฟฟ้า SUV ขนาด Compact อีกรุ่นหนึ่งนะครับมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์หลังนะครับ 258 แรงม้านะครับและมอเตอร์หน้าขนาด 150 แรงม้านะครับกับความจุแบตเตอรี่ 82 กิโลวัตต์นะครับรองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุดถึง 200 กิโลวัตต์โดย Volvo เปิดราคา EX30 ที่ 1,590,000 บาทครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์นะครับและสนใจกำลังมองหารถใหม่นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมและสัมผัสรถยนต์คันจริงนะครับจากทุกค่ายรถนะครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 นะครับ Motor Expo 2023 นะครับที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 11 ธันวาคม 2566 ครับ